สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mr.Phoops Channel นะครับ วันนี้ Mr.Phoops จะมาสอนวิธี ไม่ได้มาเรียกว่าสอนแล้วกัน เรียกว่ามาแชร์ประสบการณ์ของ Computer Base กับ Paper Base นะครับผมเคยสอบมาทั้ง 2 อันแล้วนะครับ อันไหนดีกว่า อันไหนมี benefit อะไร อันไหนมี drawback ไง เดี๋ยวเรามาคุยกันวันนี้นะครับผม โอเค คราวนี้ก่อนอื่นเลยผมคือ Mr.Phoops นะครับ ผมสอบ IELTS มา 14 ครั้งนะครับผม ผมเรียนจบจาก Cambridge University สาขา AI Engineering ครับผม และแน่นอนนะครับผมช่วยทุกคนทำ IELTS ให้ผ่านครับ ถ้าใครอยากจะเรียนคอร์สอะไรกับผมก็ add line ทักมาเลย คอร์สละ990 เท่านั้นนะครับผม โอเค มาเรามาดูกันครับว่า computer base กับ paper base มันต่างกันยังไงนะครับผม computer base ก็คือเราสอบในคอมถูกไหมเราจะฟังในหูฟังนะครับผม ส่วน paper base เนี่ยเราก็จะสอบใน hall ใหญ่นะครับ สอบในโรงแรมต่างๆนะครับ หรือห้องก็ได้ แล้วเขาก็จะเปิดเป็นแบบลำโพงมา คราวนี้ส่วนตัวเนี่ยผมชอบแบบ computer base นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าหนึ่งเลย computer base สอบบ่อยกว่านะครับ ถ้าสำหรับใครที่มันกระถึง deadline แบบเขาสมมุติว่าตอนนั้นเนี่ยผมยื่น apply Cambridge ถูกไหมแล้วมันกำลังจะ deadline ละ มันกำลังจะ deadline ว่า IELTS ต้องได้ก่อนวันที่เท่านี้นะครับ ถ้าเกินจากเนี้ยก็คือมึงไม่ได้ Cambridge ละ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบเปิดโลกให้ผมมาสอบ paper base เอ้ย สอบเปิดโลกให้ผมมาสอบ computer base นะครับผม เพราะฉะนั้นผมมาสอบ computer base เนี่ยมันสอบบ่อยกว่า เพราะฉะนั้นการที่มันสอบบ่อยกว่า เรามีโอกาสมากกว่าที่จะได้คะแนนถึงนะครับผม แต่วงเล็บนิดนึงก็ต้องเปลืองตังค์นิดนึงนะครับ เพราะว่าต้องลงบ่อย อย่างที่2นะครับ computer base จะสามารถทำให้เราเขียน writing ได้เร็วกว่าแน่นอน นี่การันตี100%ล้านเปอร์เซ็นต์หมื่นเปอร์เซ็นต์นะครับผม ผมสอบ IELTS writing มาเนี่ย การเขียน writing เนี่ย ผมเขียนมาเยอะมากๆ ใช้มือเขียนนะ ไม่ผ่านสักทีนะ ผมมาสอบ paper base แป๊บเดียวเนี่ยผ่าน เพราะอะไร เพราะว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยลองคิดดูนะครับ การพิมพ์ของเราเนี่ย I go to school มันเร็วกว่าการเขียน I go to school เยอะมากๆนะครับผม I go to school หลายคนบอกเฮ้ยแต่กู low tech นะกูไม่เก่ง ผมก็ไม่เก่งเหมือนกันครับ ผมเขียนมากกว่า 50 อันถึง 100 essay ก่อนเข้าไปสอบ paper computer base นะครับผมผ่านคอมนะยุคนั้นผมยังไม่ค่อยได้ใช้คอมพิวเตอร์เลยด้วยซ้ำแล้วผมก็เขียนได้เร็วกว่า paper base ที่ผมเขียนมาแบบบอกโอ้โหหลายเดือนนะครับ เป็นปีนะครับผม เพราะนั้นผมการันตีด้วยหัวกูเลยนะครับว่า computer base เขียน writing ได้เร็วกว่า และจะเขียน writing ได้คะแนนสูงกว่าแน่นอนนะครับ การันตีแน่นอนนะครับผมอย่าลืมนะครับ การเขียน writing ด้วย computer base เราจะต้องซ้อมเยอะๆด้วยนะครับ ไม่ใช่แบบโอ้โหกู low tech แต่พี่ภูผาบอกว่าไปสอบ มันจะได้เยอะกว่าแน่นอนนะครับ กูพิมพ์ไม่เก่ง ไม่นะพวกมึงเขียนก่อนที่จะเข้าไปสอบพวกมึงเขียน 50 ถึง 100 อันก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวเองแบบคุ้นเคยนะครับผม แล้ว Word document เนี่ย การ practice เนี่ย มันก็จะเป็น computer based มันก็จะเป็นเพจขาวๆถูกไหมการเข้าไปนะเพจขาวๆก็ให้เราพิมพ์นะครับ มันจะไม่มี auto correct เหมือน Word document นะครับ เพราะฉะนั้น Word document เนี่ยไปตั้ง setting ให้ว่ามันไม่มี auto correct นะครับผมในการ practice โอเค auto correct ก็คือแบบสมมุติเราเขียนแบบเราสะกดผิดแล้วมันก็จะขึ้นสีแดงให้อะไร ไม่เอานะครับ ไม่เอา เอาให้มันแบบไม่มีอะไรเป็น plain ๆในการซ้อมนะผมแล้วเราค่อยมาเช็คตอนสุดท้าย อาจจะลืมก่อนส่งนะครับ computer based หรือ paper based ก็ตาม 5 นาทีสุดท้ายมาเช็ค grammar โอเค พูดไปหลายทีละ อ่ะ คราวนี้ computer based ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือมันใส่หูฟังนะครับผม มันใส่หูฟังมันก็เลยฟังชัดกว่านะครับผม แต่ละคนมันสอบในรูของตัวเองถูกไหมครับ แต่สำหรับ paper based มันคือ นั่งกันเรียงปึ๊บปึ๊บปึ๊บหลายคนนะครับ มันจะทำให้รู้สึกเหมือนสนามสอบมากกว่า speaking paper based กับ computer based เหมือนกันนะครับผม เหมือนกัน เพราะนั้น overall แล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาบอกว่า computer based ผมเชียร์ให้ไปสอบ computer based นะครับ เรื่อง writing มันจะดีกว่า ส่วนเรื่อง listening กับ reading นะครับผม ผมบอกเลยว่าตอนแรกผมคิดว่า computer based จะยากถูกไหมเพราะว่าเราไม่สามารถไฮไลท์ได้ แต่ว่ามันก็ไม่ยากนะครับ มันสามารถคลิกไฮไลท์ได้อย่างง่ายๆนะครับ โดยใช้เมาส์ของมันนะครับผม อย่างสุดท้ายที่มันจะต่างกันนะครับ คือสำหรับ paper based เนี่ย มันจะมีเวลาให้ 10 นาทีสุดท้ายในการ transfer เข้าไปที่กระดาษคำตอบนะครับผม การเขียนลงไปในกระดาษคำตอบเนี่ย 10 นาทีสุดท้ายหลายคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย เรามี extra time ในการ transfer นะ ในการคิดว่าคำตอบ มันไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ การ transfer ไม่ได้มีประโยชน์อะไรสำหรับ reading สำหรับ listening นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้อ่านแล้ว เราไม่ได้แบบ เราก็แค่เดาเรามีเวลาเดามากขึ้น แต่สุดท้ายแล้วมันก็เป็น educated guess อยู่ดี มันก็คือมันก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีนะครับ มันก็ต้องเดามั่วๆไป เพราะฉะนั้นไอ้10นาทีสุดท้ายในการ transfer ของ paper base เนี่ย มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับผม ผมคิดว่า reading กับ listening สองอันนี้ computer based กับ paper based เหมือนกันนะครับผม โอเค เรามาสรุปกันนิดนึงนะครับ paper based กับ computer based สำหรับ reading กับ listening มันไม่ต่างกันมากนะครับผม วิธีการทำเนี่ย คือเหมือนกันเป๊ะ วิธีไฮไลท์ก็คือแทนที่เราจะเขียนใช้ highlighter ถูกไหมหรือว่าใช้ปากกาใช่ไหมครับเราก็ใช้เป็นเมาส์แทนนะครับผม ส่วนมันแล้วแต่คนชอบนะ หลายคนอาจจะบอกว่าเออ มันต่างกันก็ได้ แต่สำหรับผมมันเหมือนกันนะ พวกมึงลองไปใช้กันดูแล้วกัน อ่ะ คราวนี้ writing นะครับ computer based ดีกว่าแน่นอนการันตี100 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนสำหรับ speaking เหมือนกันนะครับ การสอบ paper based กับ computer based ไม่ต่างกันสำหรับ speaking โอเคเนาะ โอเค เพราะฉะนั้นก็ลองไปตัดสินใจเอาดูนะครับ ว่าจะลง paper based หรือว่า computer based นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่จะต้อง consider คือ computer based มีให้ลงบ่อยกว่า paper based เยอะมากๆนะครับ แล้วสถานที่การสอบอะไรพวกนี้มันจะ friendly กว่าหน่อย ก็คือมันจะเป็นแบบมันจะมาสมาธิมากกว่า แต่ละคนก็จะมีแบบคล้ายๆกับไอ้ผนังปึ๊บปึ๊บไป โอเคเนาะ cool นั่นแหละครับ ลืมนะครับ กดไลค์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็ใครสนใจเรียนก็ทักมาครับ add line มาเลย skill ละ 990 บาทเท่านั้นนะครับผม เจอกันเด้อ